Good morning สวัสดีตอนเช้าค่ะ ตอนนี้น้องมะนาวกับลูกชายกับน้องหมานะคะกำลังจะไปไหว้อีปูเด้อซื้อหัวหมูซื้อผลไม้เก่ายางไก่มาเถอะเนี่ยเอารถมาไหว้แล้วก็มาไหว้หัวหมูเด้อค่ะ ค่ะน้องมะนาวสาวศรีสะเกษนะคะ ลูกอีสานพากินพาเที่ยวเด้อค่ะ ค่ะ Hello morning. Good morning.
Yeah.
Yeah, go temple นะคะ เดี๋ยวจะไปไหว้อีปูนะคะครูบ้านครูเมืองนะคะ Morning. <laughs> น้องมะนาวอยู่บ้านเกิดนะคะอยู่ศรีสะเกษนะคะ Now I am go home, go back home ศรีสะเกษ City นะคะศรีสะเกษ near Cambodia ค่ะ น้องมะนาวนะคะ ตื่นเช้ามื้อนี้อาบน้ำไปไหว้อีปูนะคะ ปกปักรักษาแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ เอาฤกษ์เอาชัยก่อนไปสู้งานต่อค่ะ
อยู่บนฟ้า ฉันก็จะคว้าเอา บอกให้สนคำเว้า
สวัสดีค่ะมื้อนี้น้องมะนาวสาวศรีสะเกษเด้อลูกอีสานพากินพาเที่ยว มาเมืองเนี่ยค่ะนี่น้องมะนาวมาบ้านศรีสะเกษนี่
ปูเราก็ย่างไป
มาไหว้อีปูนี่ค่ะมีแต่บ้านเฮาพี่น้องกันนะคะพ่อใหญ่แม่ใหญ่น้าสาว นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ มาหยังกันเนาะ ค่ะมาไหว้อีปูเด้อเอาฤกษ์เอาชัยเด้อค่ะน้องมะนาวสาวศรีสะเกษนะคะ ก็ไผละกันก็ต้อง เขาอันนี้นะคะเฮงๆปังๆรวยๆเด้อโชคดีมีไส้แคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาเด้อน้องมะนาวมาบ้านนะคะ นี่มาเอาฤกษ์เอาชัยเฮงๆปังๆรวยๆเด้อไปสู่งานต่อเด้อค่ะ